สำหรับพรานที่ชอบเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าข้ามวันข้ามคืนเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยต้องเคยมีประสบการณ์กับเรื่องแปลกๆไม่แพ้กันหากแต่ว่าไม่เคยได้รับอันตรายและรอดออกมาได้นั้นเป็นส่วนใหญ่พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรดีถึงได้กล้าเข้าไปนั่งห้างและพรานส่วนใหญ่พวกนั้นก็ล้วนแต่มีวิชาอาคมกันแทบทั้งสิ้นแต่ที่เอาชีวิตไปทิ้งพอรู้ไม่เท่าทันถึงอันตรายก็มีบ้างเป็นเรื่องธรรมดากว่าจะเก่งกล้าก็ย่อมต้องผ่านอะไรมามากมายเช่นกันหากว่าไม่ตายไปซะก่อนฉะนั้นผู้ที่จะเป็นพรานใหม่ๆจึงจำเป็นต้องได้รับประสบการณ์จากการแนะนำสั่งสอนหรือถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆให้จากพรานที่มีความชำนาญและเข้าไปสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆกับพรานพวกนั้นซะก่อนไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะผลีผลามเข้าไปแบบไม่รู้อะไรเลย ทิดเชียนก็เป็นอีกคนที่เหมือนเด็กหนุ่มทุกคนในหมู่บ้านที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยใกล้กับผืนป่าเขาลำเนาไพรที่ชาวบ้านจะมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์กันเสียเป็นส่วนใหญ่และต้องเรียนรู้เรื่องการล่าสัตว์หรือเรื่องป่ามาบ้างไม่มากก็น้อยจากครอบครัวของตนเองหรือผู้เฒ่าผู้แก่มาตั้งแต่เด็กจะมาเริ่มฝึกฝนเอาจริงเอาจังกันก็เริ่มที่จะโตเป็นหนุ่มไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธหรือเรื่องวิชาอาคมต่างๆ ทิดเชียนเป็นหนุ่มที่ไม่ค่อยจะมีความพยายามอะไรมากนักกับเรื่องที่จะสืบทอดอาชีพเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวต่อจากพ่อของตนเองเพราะทิดเชียนนั้นเป็นลูกชายคนเล็กของบ้านยังมีพี่ชายพี่สาวอยู่อีกสี่คนที่ยังทำหน้าที่ดูแลพ่อแม่และพี่น้องได้เป็นอย่างดีพี่ชายสองคนเป็นพรานมือฉมังไม่ต่างกันกับพ่อผิดกับทิดเชียนที่ไม่ค่อยจะเอาไหนก็เลยไม่เคยได้มีโอกาสได้เข้าป่าไปกับพ่อและพี่ชายเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะต่างก็กลัวว่าจะพาไปเป็นภาระเสียเปล่าๆและอาจจะกลายเป็นภัยอันตรายได้หากบอกกล่าวกันไม่รู้เรื่องเพราะนิสัยเสียของทิดเชียนก็คือชอบเป็นคนดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆตามปกติของลูกคนสุดท้องและเป็นน้องชายคนเล็กด้วยที่ถูกตามใจมาอยู่ตลอดจนติดเป็นนิสัยพอเติบโตเป็นหนุ่มก็เกิดจากเป็นพรานล่าสัตว์เหมือนกับพวกเพื่อนๆบ้างเพราะเห็นว่ามีเพื่อนบางคนก็มีครอบมีครัวกันไปบ้างแล้วดูแลหาเลี้ยงลูกเมียได้เป็นอย่างดีด้วยผิดกับตนที่ยังหาอะไรเป็นจริงเป็นจังไม่ได้เลย พ่อกับพี่ก็ไม่อยากจะสอนอะไรให้แล้วเพราะเวลาจะบอกกล่าวพร่ำสอนกันทีไรเป็นต้องเถียงอยู่ตลอดเหมือนไม่ค่อยอยากจะเชื่อฟังในสิ่งที่พ่อกับพี่สอนราวกับว่ารู้มากไปซะอีกทั้งที่ไม่ได้รู้อะไรเลยนี่แหละถึงไม่มีใครอยากจะพาเข้าป่าด้วยและนี่เองที่ทำให้ทิดเชียนต้องไปขอให้พรานสุขช่วยสอน พรานสุขแกก็เป็นอาแท้ๆของทิดเชียนนั่นเอง มีวิชาความรู้ต่างๆที่ได้รับมาทั้งหมดก็ได้รับถ่ายทอดมาจากผู้เป็นปู่เช่นเดียวกับพ่อก็เลยมีความเก่งกล้าอะไรไม่ต่างกับพ่อของตนเองเชื่อฟังบ้างไม่เชื่อฟังบ้างสนใจบ้างไม่สนใจบ้างแต่ก็อยากจะเข้าป่าไปล่าสัตว์นั่งห้างเหมือนกับใครต่อใครเขาบ้างสุดท้ายเมื่อพรานสุขทนถูกลบเล้าไม่ได้จึงได้พาไปเสียทีหนึ่ง ไม่ได้พาเข้าป่าลึกไปมากเอาแถบๆที่ไม่มีอันตรายอะไรแต่ถ้าหากว่าแกเข้าไปเองจะต้องเข้าป่าไปลึกมากกว่านั้น เมื่อมีโอกาสเข้าไปนั่งห้างกับพรานสุขผู้เป็นอาของตนเองอยู่หลายครั้งหลายหนแล้วก็ยิ่งทำให้ทิดเชียนมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น แต่กับพรานสุขแกไม่ได้เชื่อใจอะไรหลานชายเลย เคยให้ยิงสัตว์ที่หลงเข้ามาอยู่ใต้ห้าง แม้ว่าจะอยู่ห่างออกไปไม่ถึงสิบวาทิดเชียนก็ยังยิงสัตว์นั่นไม่ถูกซะด้วยซ้ำจนสัตว์ป่าพากันแตกตื่นหนีตายกันไปหมดก็หลายครั้งแต่นั่นมันก็ไม่ได้ทำให้ทิดเชียนรู้ตัวของตัวเองเลยแม้แต่น้อยว่าฝีมือไม่ได้พัฒนาไปไหนเลยแม้แต่เรื่องวิชาอาคมพรานสุขก็ต้องคอยย้ำคอยบอกให้ท่องจำเอาไว้ให้ขึ้นใจทุกครั้งไม่ว่าเมื่อใดที่เหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าจะได้เป็นการบอกกล่าวและไม่เป็นการลบหลู่ดูหมิ่นหรือล่วงเกินเจ้าป่าเจ้าเขาเข้าอีกอย่างวิชาอาคมก็ยังสามารถป้องกันภัยอันตรายให้กับตัวเองทั้งจากอาถรรพ์และสัตว์ร้ายได้แต่ก็ไม่รู้ว่าหลานชายใส่ใจไปมากน้อยแค่ไหนแล้วจนเมื่อคราวที่เข้าป่าไปพร้อมๆกันกับเพื่อนอีกคนที่ไปเจอกันเข้าระหว่างทางช่วงชายป่าก่อนที่จะพากันแยกออกเข้าป่าไปซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกับทิดเชียนที่ชอบเข้าไปล่าสัตว์อยู่คนเดียวเป็นประจำและนั่งห้างค้างคืนมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแม้จะเป็นพรานหนุ่มแต่ก็เก่งทั้งเรื่องวิชาอาคมและอาวุธเพราะรักในด้านนี้อยู่เป็นทุนแล้วก่อนที่จะแยกย้ายกันที่ชายป่าทิดเชียนก็เลยตัดสินใจจะขอพรานสุขผู้เป็นอาแยกเข้าป่าไปล่าสัตว์กับทิดแย้มที่เป็นเพื่อนทิดแย้มก็ไม่ได้ขัดอะไรแม้จะรู้นิสัยของทิดเชียนผู้เป็นเพื่อนเป็นอย่างดีแต่พอเห็นว่าทิดเชียนเข้าป่าไปกับพรานสุขหลายครั้งหลายหนแล้วพรานสุขก็คงจะสอนอะไรให้ไปบ้างไม่มากก็น้อยเพราะไม่เคยเห็นว่าจะมีอะไรผิดปกตินอกจากว่าบางครั้งจะไม่ได้สัตว์ออกมาบ้างก็เท่านั้นเอง และไม่รู้ว่าทิดเชียนไม่เคยเข้าป่าลึกไปแม้แต่ครั้งเดียว พรานสุขก็ได้แต่อนุญาตให้ไปเพราะคงจะห้ามเอาไว้ไม่ได้ปล่อยให้ทิดแย้มพาทิดเชียนเดินหายลับเข้าไปในป่าทิดแย้มพาลึกเข้าไปในป่าจนถึงบ่ายกว่าจะถึงที่หมายที่ที่พ่อของทิดแย้มเคยพาเข้าไปนั่งห้างมาแล้วและเป็นหนึ่งในหลายๆที่ที่พรานส่วนใหญ่มักจะบอกกับลูกหลานของตนเองเท่านั้นว่าจุดไหนบริเวณไหนมีสัตว์ป่าให้ล่าได้แต่ว่าบริเวณนั้นทิดแย้มเข้าไปครั้งล่าสุดก็ตั้งแต่ปีที่แล้วครั้งนี้เห็นว่าทิดเชียนตามเข้าไปด้วยก็จะได้ช่วยกันหาเอาสัตว์ใหญ่ๆออกไปแบ่งกันได้สำหรับทิดเชียนรู้สึกว่ามันเข้าป่ามาลึกมากเพราะว่าพรานสุขผู้เป็นอาไม่เคยพาเข้าป่าลึกแบบนี้มาก่อน ถึงที่หมายทิดแย้มก็ทำพิธีตามที่ตนนั้นทำเป็นประจำส่วนทิดเชียนก็ได้แต่ยืนดูว่าจะทำอะไรต่อเท่านั้น แล้วก็ช่วยกันหาตัดไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่ใกล้ๆกับรอยเท้าของสัตว์ ทิดเชียนไม่รู้ว่ามันเป็นรอยเท้าของอะไรแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเก็บเอาไว้ในใจรอให้ได้ยิงมันซะก่อนก็จะรู้ซึ่งจริงๆมันก็คือรอยเท้าของเสือนั่นเองทิดแย้มรู้ว่านั่นมันเป็นรอยเท้าเสือก็ต้องมีสัตว์ใหญ่ๆหากินอยู่ใกล้ๆนั้นด้วยเพราะเสือมันไม่ชอบล่าสัตว์เล็กๆให้เปลืองพลังงานของตนเองใกล้ๆบริเวณนั้นต้องมีสัตว์ใหญ่แน่ๆพอความมืดเริ่มปกคลุมก็เริ่มมีเสียงดังเซ็งแซ่ไปทั่วป่าทั้งเสียงจิ้งหรีดแมลงและสัตว์ป่าที่หากินเวลากลางคืน เสียงบางเสียงแว่วหลอนจนพาเอาขนลุกเพราะทิดเชียนไม่เคยคุ้นเคยกับมันมาก่อนหันไปทางทิดแย้มก็เห็นนั่งหลับตาบ่นพึมพำพึมพำก่อนจะเอามือลูบหัวของตนเองอยู่สามครั้งแล้วก็นั่งถือปืนจ้องมองหาสัตว์ป่าไปทั่วไม่พูดไม่จาอะไร ทิดเชียนก็ได้แต่นั่งทำตามถือปืนจ้องมองหาสัตว์ที่จะผ่านมาให้ยิง โดยที่วิชาอาคมที่พรานสุขสอนก็ไม่เคยคิดจะพร่ำบ่นใช้ป้องกันตัวเอง ผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืนก็ไม่เห็นวี่แววว่าจะมีสัตว์ป่าผ่านเข้ามาให้ยิงแม้แต่ตัวเดียว ทิดแย้มนั่งนิ่งๆเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นปกติของพรานทั่วๆไปที่มักจะมีความอดทนสูงกันทุกคนแต่ทิดเชียนรู้สึกหงุดหงิดเพราะกลัวว่าจะไม่ได้สัตว์ป่าจะเสียเที่ยวเปล่าๆจนเกือบจะตีหนึ่งก็เห็นกวางป่าตัวเขื่องเดินผ่านเข้ามาเห็นจนได้แต่มันอยู่ไกลเกินระยะที่จะยิงแม้ว่าทิดแย้มจะมีความแม่นยำในการยิงก็ตามส่วนทิดเชียนนั้นไม่ต้องพูดถึง รออยู่นานมันก็ไม่ยอมเข้ามาใกล้สัตว์ตัวอื่นก็ไม่เห็นว่าจะมีผ่านเข้ามาอีกเลยสร้างความหงุดหงิดให้กับทิดเชียนไม่น้อยเพราะอยากจะได้กวางตัวนั้นมากผ่านไปถึงตีสองตีสามก็ยังเห็นมันวนเวียนหากินอยู่ไม่ไปไหนมาไหนขืนไม่ได้กวางตัวนั้นก็คงจะสว่างก่อนเป็นแน่สุดท้ายมันก็จะหนีไปในที่สุดคิดคิดอยู่ในใจเพียงครู่เดียว อึกอักทิดเชียนก็ขยับตัวสะพายปืนปีนลงไปจากนั่งห้างทันทีเล่นเอาทิดแย้มตกใจห้ามเท่าไรก็ไม่ฟัง รู้ทั้งรู้ว่าทิดเชียนนั้นดื้อรั้นสุดท้ายก็ต้องปล่อยไปเพราะคิดว่าคงจะเอาตัวรอดได้เพราะเห็นเข้าป่ามานานเหมือนกัน จนทิดเชียนลงไปถึงด้านล่างก็เดินย่องเข้าไปหากวางนั่น ไม่ถึงสิบนาทีก็มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้น เห็นกวางตัวนั้นล้มลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่กับพื้นทิดเชียนย่องไปยิงกวางตัวนั้นตายจนได้เมื่อเห็นกวางป่านั่นตายก็เห็นทิดเชียนเดินเข้าไปลากเอากวางออกมาก็คงจะกลัวว่าจะมีสัตว์อื่นมาลากเอาไปกินซะก่อนก็เลยจะลากเอากลับมาไว้ที่ใต้นั่งห้างแต่ทิดแย้มกลัวว่าจะมีเสือที่อยู่ใกล้ๆได้กินข้าวเลือดซะก่อนเดี๋ยวทิดเชียนคงได้พลาดท่าเสียทีถูกเสือฆ่าตายเป็นแน่เพราะรู้ว่าบริเวณนั้นมันเป็นทางเสือ จึงได้รีบปีนลงไปจากนั่งห้างไปช่วยทิดเชียนหามเอากวางป่าตัวนั้นกลับมาเมื่อเอากวางป่ามาไว้ที่ใต้ต้นไม้ที่มัดห้างกันอยู่ก็รีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างทันทีเพื่อความปลอดภัยนั่งพักกันอยู่ไม่ทันจะหายเหนื่อยก็ดันไม่รู้ว่ามีใครที่ไหนโผล่ออกมาลากเอากวางป่านั่นไปจากใต้ต้นไม้เสียงร้องห้ามกันดังลั่นแต่คนที่ลากเอากวางนั่นไปก็ไม่ยอมหยุดจะยิงก็ไม่กล้ายิงเพราะเห็นว่าเป็นคนกวางป่านั่นมันตัวใหญ่ขนาดทิดแย้มกับทิดเชียนยังต้องช่วยกันลากเอากลับมาอย่างยากลำบากแต่ว่าแต่คนนั้นกลับลากเอาไปได้อย่างง่ายดายและไวซะด้วยทิดเชียนรีบปีนลงไปอีกครั้งจะไปเอากวางป่าตัวนั้นกลับมาให้ได้โดยที่ทิดแย้มไม่ได้ลงไปด้วยแม้จะเห็นว่ามีขโมยอยู่ซึ่งหน้าก็ตามแต่ว่าทิดแย้มไม่มั่นใจว่าเป็นคนหรือไม่ได้แต่จับปืนจ้องคอยป้องกันทิดเชียนเอาไว้แต่แล้วก็เป็นอย่างที่ทิดแย้มคิดเอาไว้จริงๆพอมันเห็นว่ามีทิดเชียนตามลงไปคนเดียวไม่มีปืนติดตัวไปด้วยมันก็ทิ้งกวางแหวงกลับพุ่งเข้าใส่ทิดเชียนทันที แต่ร่างของคนที่เห็นนั่นมันกลับกลายร่างเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วเป็นอย่างที่ทิดแย้มคิดก็คือมันเป็นเสือสมิงทิดเชียนเกือบจะถูกเสือสมิงพุ่งเข้าขย่ำเพราะว่าทิดแย้มหาจังหวะยิงไม่ได้แต่ก็มีเสียงปืนระเบิดขึ้นมาซะก่อนไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงกระสุนแหวกอากาศพุ่งเข้าไปกลางแสกหน้าเสือสมิงตัวนั้นอย่างพอดิบพอดีถึงกับสุดหวบมันลุกขึ้นได้ก็พุ่งวิ่งเข้าใส่ทิดเชียนอีกครั้งที่ยังยืนแข็งทื่อตกตะลึงอยู่ เหมือนมันไม่รู้ตัวว่าถูกยิงเข้าไปแล้วจนหัวของมันแหว่งหายไปทั้งแถบพุ่งเข้าไปจนถึงร่างของทิดเชียนแล้วก็สิ้นฤทธิ์นอนทับร่างของทิดเชียนที่ล้มหงายหลังลงไปนั่นเองทิดแย้มเองก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นช่วงเสี้ยววินาทีแห่งชีวิตแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงเห็นทิดเชียนรีบกระเสือกกระสนเอาตัวรอดออกมาจนได้จากใต้ร่างของเสือสมิงที่นอนตายทับอยู่สายตาก็มองไปเห็นร่างของคนที่ยิงอยู่ในเงามืดใต้ร่มไม้พอจะเข้าไปหาพอคิดว่าเป็นทิดแย้มกลับต้องผงะหงายหลังผึ่งอีกครั้งเพราะว่าร่างที่ยืนถือปืนสยะยิ้มอยู่นั่นใบหน้าเละไหลเยิ้มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนอง ดวงตาปูดโปนจนแทบจะทะลักออกมาทิดเชียนก็แหกปากร้องลั่นขึ้นมาอีกครั้งวิ่งกลับขึ้นไปบนนั่งห้างไปถึงบนนั่งห้างก็นั่งตัวสั่นพับๆๆอยู่แบบนั้นปากก็พร่ำบ่นออกมาแต่คำว่าผีผีผี จนทิดแย้มเอาตะกรุดของตนเองคล้องคอให้แล้วก็เขย่าเรียกสติอยู่ครู่ใหญ่ถึงได้หยุดพอพูดกันรู้เรื่องทิดเชียนก็บอกว่าคนที่ยิงเสือสมิงนั่นตาย มองเห็นชัดๆว่าเป็นผีน่าจะเป็นพรานที่ถูกเสือสมิงนั่นฆ่าตายแต่ทิดแย้มกลับไม่เห็นใครเลยแม้แต่คนเดียวหรือไม่ก็ไปตอนที่เรียกสติทิดเชียนอยู่ก็ไม่รู้จนรุ่งเช้าทั้งสองก็ช่วยกันหามเอากวางป่าออกมาและมาเจอกับพรานสุขอยู่ที่ชายป่าเข้าพอดีพรานสุขก็ทักว่าเป็นยังไงบ้างล่ะเมื่อคืนนี้ทิดเชียนหุบปากเงียบกริบไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียวแต่ทิดแย้มคงจะรู้ว่าเป็นฝีมือของพรานสุขนั่นเองที่ช่วยทิดเชียนเอาไว้เมื่อคืนและได้ดัดสันดานเอาไว้ด้วยที่ทำให้ทิดเชียนมองเห็นว่าเป็นผีนั่นเองหลังเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นเข้า ต่อมาทิเชียนจึงมีความสนใจเรื่องอาวุธปืนและวิชาอาคมเป็นอย่างมากทั้งเสาะแสวงหาวิชาความรู้ต่างๆใส่ตัวไปทั่วไม่ว่าจะได้ยินใครเก่งกล้าอยู่ที่ไหนก็ตามเป็นต้องไปเสาะแสวงหาวิชาความรู้มาใส่ตัวอยู่ตลอดจนหลังๆก็กลายเป็นพรานฝีมือดีอีกคนในหมู่บ้าน นายหานแกเป็นพรานที่มีชื่อเสียงอยู่ในเขตภาคอีสานตอนล่างเพราะว่าแกเป็นทั้งพรานที่มีฝีมือฉกาจฉกรรจ์และเป็นผู้นำทางให้กับขบวนเกวียนของพ่อค้าเล่หรือแม้แต่ขบวนพ่อค้าวัวควายที่แม้ว่าจะมีนายฮ้อยที่เก่งกล้าไม่ว่าจะเรื่องการต่อสู้หรือวิชาอาคมก็ล้วนแต่ต้องการให้นายหานเป็นผู้นำทางให้แทบทั้งสิ้น ในรัศมี เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรในท้องถิ่นที่แกอาศัยอยู่เพราะต่างก็รู้กันดีถึงภัยอันตรายในพื้นป่าแถบนั้นไม่ว่าจะเป็นที่หลบซ่อนตัวของพวกโจรผู้ร้ายก๊กต่างๆกระทั่งอาถรรพ์ลึกลับที่ไม่มีใครคาดคิดยังไม่รวมถึงสัตว์ป่าดุร้ายที่มีอาศัยอยู่ทั่วไปในผืนป่าแถบนั้นด้วยไม่ว่าใครที่เคยใช้เป็นเส้นทางขึ้นล่องระหว่างเขตภาคอีสานและเมืองกรุงต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดีทหารแกไม่ใช่คนแรกที่มีผู้คนรู้จักมากมายแต่ก็มีคนรู้จักมานานตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อของแกมาแล้วเพราะว่าทั้งพ่อและปู่ของแกก็เป็นพรานที่รู้เรื่องอาถรรพ์ต่างๆเป็นอย่างดีไม่เว้นแม้แต่เรื่องสัตว์ป่าดุร้ายที่เคยพากเอาชีวิตผู้คนไปแล้วมากมายตั้งแต่อดีตมาด้วยวิชาอาคมและความสามารถที่สืบต่อๆกันมา สามารถเอาตัวรอดจากภัยอันตรายพวกนั้นได้เป็นอย่างดีไม่เคยมีอะไรสามารถมากล้ำกลายได้แม้แต่ครั้งเดียว และไม่เคยพาใครข้ามไปมาได้รับอันตรายแม้แต่คนเดียวด้วยแม้จะมีผืนป่าทอดยาวไกลออกไปกว้างใหญ่ไพศาลแต่กลับมีเรื่องราวแปลกๆอาถรรพ์เกิดขึ้นในถิ่นที่แกอาศัยอยู่เท่านั้นก็เพราะว่ามันเป็นเส้นทางเดียวที่จะผ่านขึ้นล่องได้อย่างสะดวกรวดเร็วนอกนั้นก็จะต้องขึ้นเขาเข้าป่าไปเลยถึงจะข้ามไปอีกฝั่งได้นั่นมันยิ่งต้องเจอกับอันตรายอีกมากมายเข้าไปอีกและที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีใครเล็ดลอดข้ามไปได้แม้แต่คนเดียวส่วนใหญ่ก็จะพากันหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยหรือไม่ก็เหลือเพียงแค่เศษซากโครงกระดูกที่กลาดเกลื่อนไปทั่วผืนป่ากลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์นักล่าไปในที่สุดด้วยความที่เห็นเพียงแค่ระยะทางที่ใกล้กว่าเท่านั้นแต่มันไม่คุ้มเลยกับการเสี่ยงที่โอกาสรอดแทบไม่มีเลยแม้แต่น้อยขนาดว่าเส้นทางที่ทหารพาข้ามไปก็ยังมีอันตรายไม่แพ้กันแม้จะเป็นเส้นทางที่ไกลและเสียเวลามากกว่าและก็เป็นพื้นที่ราบแต่เมื่อใช้ในการเดินทางมันสามารถที่จะดูแลกันได้ทั่วถึงกว่าเท่านั้นเองจะลำบากอยู่หน่อยก็ช่วงหน้าฝนเท่านั้นที่อาจจะล่าช้าไปบ้างเพราะว่าจะต้องเจอกับน้ำป่าและดินโคลนรวมทั้งผืนดินที่มีความชื้นแฉะการเดินทางไม่ค่อยสะดวกและการที่จะต้องเสียเวลาติดอยู่ในผืนป่า นั่นมันจะทำให้ต้องระวังภัยกันมากเข้าไปอีกเป็นแบบนั้นทุกปีแต่การเดินทางก็มีมากขึ้นในช่วงหน้าฝน อาจจะเป็นเพราะว่ามันจะทำให้พวกสินค้าหรือแม้แต่วัวควายที่ต้อนไปไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือว่าสินค้าเสียหายมากมายนักหน้าฝนปีหนึ่งที่ทหารพาขบวนควายของนายห้อยแสงที่เคยพาขบวนของนายห้อยแสงผ่านผืนป่าแห่งนั้นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่ทุกครั้งก็ไม่เคยเจอเรื่องราวร้ายๆหรือว่าอาถรรพ์อะไรเลยรวมแม้แต่เรื่องเสือสมิงที่ใครต่อใครต่างก็เล่าขานต่อๆกันมาในผืนป่าแถบนั้นครั้งนั้นนับว่าเป็นครั้งแรกของทั้งนายห้อยแสงและเป็นครั้งแรกของการนำทางของทหารด้วยเพราะส่วนมากแล้วทหารแกจะเจอกับเสือสมิงก็แค่เวลาที่แกเข้าไปล่าสัตว์ในผืนป่าลึกบนเขาเท่านั้นเหมือนที่เคยมีคนบางกลุ่มผ่านเข้าไปแล้วและไม่มีใครรอดกลับมาเลยนั่นเอง ระหว่างที่พาขบวนของนายห้อยแสงเดินทางพ้นออกไปจากหมู่บ้านที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างแน่นหนาได้สักประมาณสิบกว่ากิโลลมฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างหนักแบบไม่ลืมหูลืมตาซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเป็นประจำในหน้าฝน ก่อนพากันหยุดพักที่ท้ายขบวนก็ไม่รู้ว่าไปรับเอาชายชราติดขึ้นเกวียนไปด้วยตั้งแต่ตอนไหนและคนที่รับไปหรือแม้แต่คนที่เห็นก็ไม่ได้บอกกับนายห้อยแสงหรือว่านายหานให้รับรู้เพราะเห็นว่าชายชราคงต้องการจะเดินทางข้ามป่าไปด้วยก็เลยพาขึ้นเกวียนไปแบบไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าฝนตกหนักจนเห็นว่าเปียกปอนไปทั้งตัวจนหนาวสั่นและไม่มีใครคิดสงสัยไม่มีใครถามไถ่อะไรมากแม้ว่าชายชรานั่นจะไม่ค่อยพูดค่อยจาจนดูท่าทางแปลกๆและตั้งแต่เห็นครั้งแรกวัวควายก็พากันตื่นตกใจแบบผิดปกติ อีกอย่างมีเจ้าของวัวควายอยู่ในขบวนของนายห้อยแสงมากกว่าสิบคนที่อยู่ในขบวนเดียวกันก็เลยไม่มีใครคาดคิดถึงอันตรายใดๆว่าจะเกิดขึ้นมาในภายหลังหรือไม่จากชายชราแปลกหน้านั่น ระหว่างที่ฝนตกหนักอยู่หลายชั่วโมงก็พากันหลบฝนอยู่แต่ในเกวียนของใครของมันไม่ได้ออกไปไหนและไม่มีใครรับรู้หรือแม้แต่ได้ยินเสียงอะไรผิดปกติจากความรุนแรงของสายฝนและลมเรื่องอะไรที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นในเกวียนที่มีชายชรานั่นอยู่กับเจ้าของเกวียนก็เลยไม่มีใครรับรู้ได้เห็นได้ยินเสียงอะไรแม้แต่น้อยที่เห็นก็จะมีแค่วัวควายที่อยู่ใกล้ๆกับเกวียนเล่มนั้นที่พากันแตกตื่นตกใจอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะอยู่ห่างกันอยู่พอสมควร ฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างเนิ่นนานจนถึงเย็นสุดท้ายนายหารก็ตัดสินใจพาเอาขบวนหยุดพักค้างแรมอยู่ที่ป่าในแถบนั้นนั่นเองเพราะว่าเดินทางต่อไปในยามมืดค่ำคงจะไม่สะดวกแน่หลังจากที่ทหารสั่งให้ขบวนหยุดพักอยู่ที่ป่าบริเวณนั้น นายหอยแสงกับทหารก็แยกย้ายกันออกไปเดินสำรวจจนทั่วตั้งแต่หัวขบวนไปยันท้ายขบวนเพื่อให้มีความปลอดภัยตามวิธีของนายหอยแสงและทหารด้วยไม่ให้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือว่ามีอันตรายอะไรกล้าเข้ามาย่ำกายนายหอยแสงก็ได้ทำพิธีอาคมตามวิธีของตนเองที่ทำเป็นประจำ ทหารก็เดินเอาไม้เคาะไปตามต้นไม้ที่อยู่รอบๆขบวนเกวียน พร่ำบ่นคาถาอาคมของตนเองไปด้วยพูดผีวิญญาณร้ายและอันตรายทั้งปวงวิชาอาคมอันเข้มขลังของทหารจะเป็นเหมือนดั่งเปลวไฟนรกหากว่ามีอะไรกล้าเข้ามาย่ำกายในเขตอาคมของแกก็จะเกิดมีเปลวไฟลุกพวยพุ่งขึ้นทันที เกวียนเล่มนั้นไม่มีใครสังเกตเลยระหว่างที่ฝนตกหนักจู่ๆก็กลับมีเปลวไฟพวยพุ่งขึ้นมาแต่ว่าเกวียนไม่ได้ถูกเผาไหม้ไปด้วยเพราะว่ามันเป็นไฟที่เกิดจากอาคมของทหารแม้ว่าแกจะเดินไปยังไม่ทันถึงเกวียนเล่มนั้นหรือว่าทำพิธีไปจนครบรอบขบวนเกวียนก็ตามพอเกิดเปลวไฟพวยพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงจู่ๆก็มีบางสิ่งบางอย่างพุ่งกระโจนออกมาจากเกวียนเล่มนั้นหล่นตุบลงไปที่พื้นนอนดิ้นพล่านแหกปากร้องลั่นเปลวไฟก็ยังคงลุกท่วมร่างอยู่แบบนั้นและยังส่งเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดไม่หยุดปากคนที่อยู่ในขบวนเกวียนที่ได้ยินต่างก็โผล่กันออกมาดูก็เห็นร่างของชายชราคนที่เจ้าของเกวียนนั้นรับมาด้วยนอนดิ้นพล่านท่ามกลางเปลวไฟที่ลุกท่วมก็ตกใจไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนทหารกับนายหอยแสงวิ่งเข้ามาดูถึงได้รู้ว่าชายชรานั่นถูกไฟอาคมเข้าแล้วแต่ไม่รู้ว่าชายชรามาได้ยังไงมีเสียงตะโกนร้องบอกว่าเจ้าของเกวียนเล่มนั้นนั่นแหละที่รับมาระหว่างทางสังเกตที่พื้นก็ยังเห็นว่ามีเลือดแดงๆไหลปนไปกับน้ำเหมือนว่าจะหยดลงมาจากเกวียนเล่มนั้นด้วยจู่ๆร่างของชายชราที่เห็นนอนดิ้นพล่านอยู่ท่ามกลางเปลวไฟก็ลุกพรวดพราดกระโจนไปมาด้วยอาการร้อนรนร่างที่ดิ้นรนไปมาค่อยๆกลายร่างจากชายชราเป็นเสือลายพาดกรขึ้นในทันทีมีเสียงคนในขบวนหลายคนร้องออกมาว่าเสือนั่นมันเสือชัดๆเสียงทหารก็บอกว่ามันเป็นเสือสมิง และท่าทางเสือสมิงแก่ทำท่ากระโจนไปมาดิ้นรนสุดฤทธิ์จะหนีออกไปจากเขตอาคมของทหารเสียให้ได้แต่กลับออกจากบริเวณนั้นไม่ได้ทั้งที่อาคมของทหารยังทำพิธีไม่ได้เสร็จสิ้นเสียด้วยซ้ำวัวควายก็พากันตื่นตกใจไปหมดสร้างความอลหม่านทั้งคนทั้งสัตว์และเหมือนว่าเสือสมิงแก่นั่นจะรู้ตัวแล้วว่าเปลวไฟที่พวยพุ่งขึ้นเต็มร่างของตนเองคงจะเกิดจากอาคมไม่ของนายห้อยแสงก็ของทหารสองคนที่ยืนจังกล้าถือปืนอยู่มันก็เลยตัดสินใจพุ่งเข้าใส่นายห้อยแสงก่อนที่อยู่คนละฝั่งกับทหาร ไม่เช่นนั้นมันก็คงคิดว่าจะหนีออกไปจากบริเวณนั้นไม่ได้แน่ก็เลยถูกกระสุนอาคมของนายหอยแสงเข้าไปถึงกับหงายหลังพึงแต่ว่ากระสุนอาคมของนายหอยแสงกลับไม่ได้ระคายผิวมันแม้แต่น้อยมันก็เลยหันหัวพุ่งกลับเข้ามาหาทหารที่อยู่อีกฝั่งทหารไม่ได้ยิงปืนของตนออกไป แต่โยนปืนนั่นทิ้งแล้วก็ล้วงเอามีดอาคมออกมาพุ่งกระโจนแทงสวนเข้าไปด้วยทั้งสองล่างปั๊มฟัดกันอยู่ไม่นานมากนักเสือสมิงแก่ที่ร่างก็ผอมแห้งแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงอยู่แล้ว สุดท้ายก็หมดเรี่ยวแรงสิ้นสภาพถูกมีดอาคมของทหารกระซวกเข้าไปหลายแผลไม่รู้ว่าถูกบริเวณไหนบ้างเห็นเพียงแค่เลือดสดๆไหลทะลักปนแดงฉานไปกับน้ำฝนสุดท้ายมันก็แน่นิ่งนอนหายใจรวยรินอยู่ที่พื้นนั่นเองทหารยันตัวเองลุกขึ้นไม่มีบาดแผลที่ร่างกายให้เห็นแม้แต่รอยเดียวปล่อยให้นายห้อยแสงกับลูกขบวนลงมาจัดการกันต่อมีบางคนที่ไปเปิดดูเกวียนของเจ้าของเกวียนที่รับตาชายแก่นั้นมาด้วยก็พบว่าเจ้าของเกวียนถูกเสือสมิงนั่นฆ่าตายไปเรียบร้อยแล้วนายห้อยแสงจึงได้ระเบิดหัวเสือสมิงแก่นั่นด้วยกระสุนอาคมอีกครั้งและครั้งนี้มันก็ไม่ได้เหนียวอะไรอีกเหมือนนัดแรกที่ยิงไม่เข้า เพราะว่าถูกมีดอาคมของทหารเข้าไปสลายแผลคงหมดสิ้นอาถรรพ์ใดๆไปแล้วถึงได้นอนหมดสภาพสิ้นลายเสือ กระสุนเจาะเข้ากลางหัวทะลุออกทางด้านล่างเลือดไหลทะลักแล้วก็ขาดใจตายสนิท ทำได้แค่เพียงใช้สายตามองค้างเติ่งอยู่แบบนั้นไม่มีใครโทษใครว่าเป็นความผิดของใครทั้งสิ้นเพราะคนที่รับมาโดยที่ไม่บอกผู้นำของตนเองหรือแม้แต่ทหารที่เป็นคนนำทางให้ก็ได้ถูกเสือสมิงนั่นฆ่าตายไปแล้วด้วยเพราะความที่ไม่คาดคิดถึงภัยอันตรายของตนเองแท้ๆโชคดีที่ไม่มีใครต้องมาตายเพิ่มเข้าไปอีกไม่มีใครที่ไหนจะเข้าไปเดินป่าเพ่นพ่านอยู่ในป่าแบบนั้นได้โดยที่ไม่มีอาวุธติดตัวไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียวและในสภาพที่แก่ชราแบบนั้นด้วยนั่นถือเป็นครั้งแรกที่เจอกับเสือสมิงนอกเหนือจากอาถรรพ์อื่นๆที่อยู่ในผืนป่าแถบนั้นที่เห็นว่ามีเสือสมิงออกมาเพ่นพ่านก็คงด้วยความที่มันเป็นเสือแก่หากินลำบากและคงจะอยู่ร่วมฝูงต่อไปไม่ได้อีกถึงได้ออกมาหากินอยู่ในป่าแถบพื้นราบที่มีผู้คนใช้สัญจรกันไปมาหลอกล่อเหยื่อที่อาจจะหลงกลเหมือนเหยื่อที่ตายไปนั่นเอง